สวัสดีครับสมาชิกอินดีมทุกทุกท่านครอบครัวอินดีมทุกทุกคนฮะในช่วงปีใหม่แบบนี้ผมก็ขออวยพรนะฮะให้พวกเราทุกทุกคนฮะมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจนะฮะขอให้มีใจที่มุ่งม,มั่นฮะในการที่เราจะค้นหาความสำเร็จให้กับตัวเอง แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะเดินทางสู่เป้าหมายและขอให้เป้าหมายของทุกคนฮะ<า>บางคนอาจจะไม่ชัดบางคนอาจจะชัดแล้วขอให้คนที่ไม่ชัดมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสําหรับคนที่ชัดอยู่แล้วขอให้มีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นฮะสำคัญที่สุดแล้วพอเราทุกคนเนี่ยมีเป้าหมาย <ots> เดียวกันแล้วเนี่ยขอพวกเราเดินทางสู่ความสําเร็จพร้อมๆกันนะครับและสําคัญที่สุดเลยนะฮะ ขอให้ทุกจังหวะของปีนี้นะฮะเป็นจังหวะทองเป็นจังหวะที่ดีเป็นสิ่งที่โฟลมากๆสำหรับทุกคนนะฮะขอให้เรื่องที่ผ่านพ้นมาในปีที่แล้วนะฮะสิ่งใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นกว่าเดิมสิ่งใดที่ยังไม่ดีกลับกลายเป็นดีนะฮะพวกเราเองอินดีม ก็ขอให้พวกเราทุกคนเติบโตไปพร,พร้อมกันนะฮะพวกผมเองและทีมงานนะฮะก็ตั้งใจจะทําแพลตฟอร์มอันนี้นะฮะให้เป็นแพลตฟอร์มที่ทุกคนสามารถที่จะปลดหนี้ได้สามารถที่จะค้นหาความหมายและโอกาสต่างๆให้กับชีวิตนะฮะและผมก็ขออวยพรให้ครอบครัวอินดีทุกๆคน,นะฮะประสบความสําเร็จในแบบที่ทุกคนอยากจะเป็นครับ สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะชาวอินดีมครอบครัวอินดีมของเราทุกคนนะคะปีนี้2020ก็ผ่านไปเร็วมากเลยนะคะแป๊บเดียวนะคะ2021ปีใหม่แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่มีแพลนอะไรหรือว่าตั้งโงอะไรไว้นะคะก็ขอให้สําเร็จนะคะในปีที่กําลังจะมาถึงนะคะส่วนใครที่ยังมีอะไรที่ยังทำค้างคางอยู่นะคะก็ขอให้สานต่อจนสําเร็จเหมือนกันนะคะแล้วที่สําคัญนะคะปีหน้าเนี่ยอินดีมของเรามีอะไรดีๆมาฝากอีกแน่นอนรอติดตามกันเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสู้ไป้วยกันค่ะสวัสดีครับก็วันนี้ครบรอบวาระสิ้นปีอีกครั้งนะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องอินดีมทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็พบเจอสิ่งดีๆนะครับตลอดทั้งปีหน้าเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอินดีมปีหน้าเรามีอะไรดีๆแน่นอนนะครับลุยไปด้วยกันนะครับทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องชาวอินดีมทุกท่านครับ ปี2563ถือว่าเป็นปีที่ประเทศไทยเกิดเหตุโรคระบาดร้ายแรงโควิด19ก็เป็นผลหนักมากต่อเศรษฐกิจเศรษฐกิจโดยรวมครับแต่ว่าก็ชาวอินดีมทุกคนก็สามารถฝ่าฟันให้อินดีมผ่านปีอันเลวร้วายนี้มาได้นะครับก็ในวาระดิดถีขึ้นปีใหม่ปี2564กับโควิดที่อาจจะกลับมาอีกละลอบก็ ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวอินดียทุกท่านก็จะสามารถฝ่าฟันมันไปได้เหมือนครั้งที่แล้วเราอาจจะทําได้ดีกว่าเดิมฉะนั้นในปีนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ยังเป็นหนี้อยู่สามารถปลดหนี้ได้ในปีนี้หรือคนที่ปลดหนี้ได้แล้วมีเงินเหลือก็มีเงินเพิ่มพูนงอกเงยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขสันต์วันปีใหม่ทุกทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวครอบครัวอินเดียทุกท่านนะครับก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นถือโอกาสว่าเป็นวันปีใหม่นะครับเข้าสู่ปีใหม่เนี่ยผมก็อยากจะขอญาตนะครับมาอวยพรพี่พี่ทุกท่านนะครับให้ขอให้ประสบความสําเร็จนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับตอนนี้เนี่ยในช่วงปีนี้หรือปีปีต่อๆไปเนี่ยอาจจะมีในช่วงของอวิกฤตตัว โควิด19อยู่นะฮะหรือว่าวิกฤตต่างๆที่จะตามมานะครับก็ mm hmm. อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยดูแลสุขภาพแล้วก็ล mm ุยอินดีไปกับพวกเราเต็มที่นะฮะส่วนพวกผมทั้ง5คนเนี่ยก็สัญญานะครับว่าจะทำทุกๆอย่างนะครับสนับสนุนพี่ๆทุกๆทางให้ทุกๆคนเนี่ย ที่ตั้งใจทำงานอย่างจริงจังนะฮะประสบความสำเร็จมีรายได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยืนยาวนะครับปีที่ผ่านมานะฮะเป็นปีที่เราเจอวิกฤตอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าคนที่ตั้งใจทำงานนะครับสามารถที่จะเอาตัวรอดแล้วก็มีรายได้ที่ดีดูแลครอบครัวได้ดีขึ้นกว่าปีก่อนๆได้อีกถึงแม้ว่าเราจะเจอวิกฤตหลายอย่างนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยในธุรกิจนี้เนี่ยเราเป,เ,ปเป็นเป็นเป็นข้อดีมากๆเลยที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมเครือข่ายนะฮะ ปีนี้เป็นปีที่อุตสาหกรรมเครือข่ายจเจริญเติบโตที่สําคัญครับในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีบริษัทที่ดีแล้วก็ไม่ดีเยอะแยะมากมายเราก็พิสูจน์ตัวเองขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งครับว่าบริษัทอินดีมเป็นบริษัทที่สามารถที่จะพาสมาชิกเนี่ยไปรอดถึงฝั่งแล้วก็มีความมั่นคงกับชีวิตที่มากขึ้นนะครับอยากจะขอให้พี่ๆครับลุยกับพวกเราไปให้เต็มที่ฮะในปี64นี้จะเป็นปีที่